สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ คุณป้ากลิ่นจะพามาทำซั่วไก่บ้านค่ะ คุณป้ากลิ่นต้มไก่บ้านไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ มีไก่นะคะ ไก่บ้านคุณป้าซื้อไก่บ้านมาครึ่งตัวนะคะ แล้วก็มาต้มมันเปื่อยแล้วล่ะค่ะ นะคะ คุณป้าจะซั่วค่ะ เหมือนลาวทำอาหารลาวเลยนะคะ ก็มีนะคะ ไอ้นี่พริกค่ะ พริกคุณป้าตำตำใส่ข่านะคะ ข่าคั่ว หอมคั่วกระเทียมคั่วนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ อันนี้เป็นตะไคร้คั่วนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดคั่วนะคะ อันนี้ก็ข่าค่ะ ข่าเผาหอมเผานะคะ ผักชีฝรั่งต้นหอมค่ะ แล้วก็ใบมะขามอ่อนค่ะ นะคะ ส่วนผสมมัน อันนี้น้ำแกงนะคะ น้ำที่ป้าต้มไก่ไว้แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะมาฉีกไก่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มทำซั่วไก่กัน คุณป้าก็ฉีกไก่นะคะ ฉีกไก่ก่อนนะคะ ค่อยๆจะไปทำทำแกงทำซั่ว นี่ค่ะ ฉีกเนื้อไก่เลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยเนื้อไก่ เห็นไหมคะ วันนี้ค่ะจะได้กินแกงลาวซั่วไก่ ตั้งแต่เด็กๆนี่แม่เขาให้ทำให้กินประจำค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ไก่บ้านนี่มันต้มต้มนานมากเลยค่ะนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ น่าอร่อยไหมคะอุ้ยน่าอร่อยจังเลย คุณป้าก็ฉีกไก่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะมาเริ่มทำเลยค่ะ มาเริ่มลงมือทำแกงเลยนะคะ คุณป้าจะใส่พริกก่อนนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่ป้าใส่แค่ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนเดียวนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นะคะ ข่าหอมค่ะ ใส่เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ใบมะขาม นี่ค่ะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณป้าค่อยเอาไก่ลงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ซั่วไก่แบบบ้านๆนะคะ แบบบ้านๆเลยค่ะ ซั่วไก่บ้าน ที่ป้าไม่ปรุงรสนะคะ เพราะว่าตอนป้าต้มไก่ป้าใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เลยไม่ต้องปรุง ใส่ไก่เลยค่ะ ใส่ไก่เลยนะคะ นี่ค่ะ ซั่วไก่ค่ะ ซั่วไก่บ้านเรานี่แหละค่ะ ไก่บ้านนะคะ น่ารับประทานไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอทำซั่วไก่แล้วคิดถึงตอนเป็นเด็กเนาะ พ่อเขาเดือนหกนี่แหละค่ะ เขาไปเลี้ยงปู่ตา พอพ่อเอาไก่มาแล้วก็มา โอ้ มานั่งเฝ้าค่ะ พ่อเขาก็ฉีก แล้วเราก็ มองตับมัน <laughs> ค่ะ วันนอกค่ะ ตั้งแต่ก่อนเก่า <coughs> หอมมากเลยค่ะ อร่อยมากล่ะนะคะ นี่ค่ะ อยากให้มันเดือดแล้วได้ที่เดี๋ยวคุณป้าก็ใส่หอมนะคะ ก็ปิดไฟก็ได้เลย ซั่วไก่บ้านๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหมคะ นี่ค่ะ ใส่ใบมะขามอ่อนด้วย ข้าวคั่วด้วย น่าอร่อยเนาะ นี่ค่ะ มากินกับป้ากลิ่นเด้อ กินเย็นนี้แหละ ของอร่อยนานๆได้กิน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ซั่วไก่ น่าอร่อยมาก เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนื้อไก่ เดี๋ยวคุณป้าจะใส่หอมเลยค่ะ ใส่หอมเลยนะคะ ใส่หอมแล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย มากินซั่วไก่ด้วยกันเด้อ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักใส่ถ้วยเลย นะคะ คุณป้าตักใส่ถ้วยเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ อุ้ยหอมจังเลย ซั่วไก่นี่ ไก่บ้านค่ะ นานๆได้กินทีก็คือจะอร่อยคักอยู่ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมทานบ่อยไหมคะ ไก่บ้าน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณป้าซั่วไก่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ เอฟ ซี ดูป้ากลิ่นทำจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คุณป้ากลิ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ